สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้า อันพ่อแม่พี่น้อง เห็นหยังบ่นี่ สิพามาเก็บอันดอกฮอร์ฮอร์โมนจ้ะ
ดอกฮอร์โมน
เขาเจ้าว่าเพิ่มฮอร์โมนติหรือหยังก่อ
เสริมฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมน
เสริมฮอร์โมนจ้ะ
เก็บสุยางมันว่าเถอะ
อันมันมันมันแข็งแข็งคืออันดอกสามปีบ่เหี่ยวนะจ้ะ ดอกอิหยังก่อบานไม่รู้โรยบ่ฮึ โอ้ยจักดอกหยังดอก
สร้างมันเถ่า
ไป ไปมากันจักดอกหยังพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็เก็บเอาเด้อเถ่าเล่นดอกคาเมล่านี่เก็บตุ่มตุ่มลุ่มลุ่มไปแต่ว่าไปเบิ่งอันดอกใจเหลืองๆฟังน้ำฝุ่นกันมันเป็นหยังคือเหลืองแท้
มันก็เหลืองงามแท้อันบ่แม่นไอ้ใบมันอันนี้ออกแล้วมันสิเป็นเม็ดบ่ฮึ
สงสัยเถ่า เก็บหักเอาเหล้าเอาไปเถอะจ้ะคนงามคักหลายเอาไปตากแห้ง
เอา สิเก็บ สิเก็บดอกไอ้ฮอร์โมนก่อนหรือว่าสิสอนปลาซิวก่อน
ปลาซิ่วไว้แท่หลังเถ่า คืออันกินผักหอมก่อนมื้อแรงนะ อุ้ยนี่แม่นี่แม่ปัดปัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงไงนี่ ก่อนนี่สมงามคักแต่เถ่า
นี่ไหมเอาไปปลูกเคลื่อนน่ะ
อืม
จึงมาขุดเอา
จังขุดออกพะนะพ่อแม่พี่น้อง
พาดแม่นบดตีน่ะ แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นเถ่า
เอาตี
อันนั้นมันเป็นน้ำมันคล้ายๆกันจ้ะ อันนั้นมันคล้ายๆกันเด้อแต่ว่ามันเป็นน้ำมันระบายไม่ไล่
โอ้ย ดอกอีหยังมางามเท่านั้นฮึ มันเป็นไอ้มันเป็นไอ้ มันเป็นตุ่มๆคือดอกฟินนี่แหละ
นี่จ้ะ ก่อนสิเก็บกระส้มความงามของเขาไปสักก่อนนะจ๊ะเนาะปุ่นนะ
ชมความงามก่อน แต่เรื่องในความงาม
ไปเถ่าผ้ายางไปโอ้ชมไป อันเบิ่งแน่จ้าดินแตกเขือบด้วยเนี่ยไปแต่มีเขียดอันน้อยหมุนอยู่ว่าพวกเจ้าว่า
อุ้ยพ่อแม่พี่น้องนั่งงามอยู่แต่ว่านั่งนั่งป้องกันเจ้าของด้วยแบบน้ำนะพ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ยนี่ งาม อัน ย่านมันตอดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันจะตำหรือมือเอางามอยู่เนาะ
อืม งาม
แต่ว่าน้ำมันซาบลาบอยู่
เอองามอีหลีเว้ย
นะจ๊ะ อันบ่ได้เอาเกียวมาเนาะเท่าเนาะ
งาน
เมื่อเช้านี่ก็บ่คิดว่าสิมาให้มาหน้าแหม เพราะสิได้เอาเกียวมาเกี่ยวเอามันแล้ว
ได้เตรียมหน้า
ป๊าดเบิ่งอันนั้น เบิ่งขอยสิพี่เจ้าเบิ่งจ้า อันนี้แม่นหญ้าเอ็นยืดก้อนนี่แม่จ้า
มันเอาได้บ่เนี่ย
อู้ไปตามมันเอาหมากมันเอาเม็ดมันเถาเบิ่งแน่น่ะพุ่นน่ะ
เอาเอาได้วะเอาเม็ดมันได้วะ
บ้านได้แหงบ้านได้แหงจ้าบ้านได้แหง
มันได้แหง
เบิ่งจ้า
อ้าว
อะไรมาเหยียบหนามอะไรใส่กันเนี่ยเพื่อน เบิ่งแน่จ้านี่พุ่นน่ะ ก่อบักใหญ่เอ้า ก่อยักษ์ใหญ่อยู่พุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ
หญ้าเอ็นยืดนี่ต้องต้องต้องปลูกต้องปลูกเวลาหันบ้านเฮาก็ต้องปลูกเวลาหนาหนาวจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอากาศเดี๋ยวนี้มันเย็นนะจ๊ะ
ปลูกช่วงเดือนนั้น
เดือน
ตุลาพฤศจิกาธันวานี่เนาะ
แมนแมน
ก่อบักใหญ่นึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ต้อง ต้องปลูกหนานั่น
เอ้ย
ถ้าผู้ใดมีป่ายางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ปลูกใส่ป่ายางเพราะว่ามันในป่ายางมันลมลื่นแม่จ้ะ มันสิซุ่มอยู่ตลอดเวลาน่ะป่ายางจ้ะ
อ๋อ
แต่บ้าบ้านกันย่ามีแต่ป่ามันปลูกได้บ่วุนี่
ปาด
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกกอพี่จ้าเดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อพี่นะอีกกอหนึงอยู่พี่นะอันนี้ก็เริ่มแก่แล้วเท่าเอ้ยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวอันจับเบิ่งก่อนว่าอั่น
อืม มันมีเม็ดปะ
มันก็ดู
ระวังน้ำนะค่ะเด้อพุ่นน่ะอันนั้นอันข้างอันอันล่างสุดอันอันอัน แห้งๆนั่นไม่ได้
โอ้
ไปไป มันน้ำจ้ะ มันมีเม็ดบ่ละเท่า
มันท่านน่ะแห้งอยู่ให้มันแห้งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจังมาเก็บเอา
ว่าเห็นคือว่าละเท่า
นี่ท่านน่ะแห้งมันให้หกก็ขึ้น
มึงจ้ะ หมากมัน
อันนี้เขาเอิ้นตัวแม่หรือตัวผู้เฮ้ย
ตัวแม่จ้ะ
อันนี้ต้นตัวแม่ไอ้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยต้องเอาไปปลูกต้องเอาตัวแม่มันไปเอาตัวผู้มันไป ตัวแม่อยู่บ้านเฮาบ่มีอะนะต้องเอาตัวแม่
<coughs> สองกอกอบักไงนึง
ตัวแม่ก็สิเอากันยาน่ะจะไปผสมพันธุ์เอาหันเอาหันเอาตัวผู้ไปนะจ๊ะ
อ่ะมันแม่นติดเถา <laughs> เจ้าก็ได้ไปไปไปจ้ะ
กันยา กันยาตัวแม่
<laughs> ให้มันแห้งก่อนจ้ะเดี๋ยวสิพามาเก็บเอาเม็ดมันเนาะ ช่วงนี้ก็ย่างไปจ้ะย่างเลาะย่างส้มไป
โอ
ปาดติโต
้ เอาย่างบ่เบิ่งต่อล่ะ
นึกว่าเหยียบอันนั้นดองอีกระปูแตกแม่เท่า <laughs> ก็ดังจังสั่นแล้วละให้
ลบเด้อกระปูก็ได้เดี๋ยวว่าเห็นเดี๋ยวเบิ่งแต่ดอกไม้
คุณนะจ้ะ
พ่อแม่
ยาเอ็นยืดตัวแม่เพิ่นอยู่ตัวนาน
อืม
ขาเพื่อนเกินกอหนึง
เอาตาบ่มื่น มันบ่ได้เห็น
<laughs> บ่เป็นหยังเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยบ่จักอึดจักอยาก
เดี๋ยวเบิ่งแต่ดอกไม้
เอ้า อีหยังนั่น
มันหยังล่ะ นก มาใกล้เลยนกคุมติ เอาไปลาบนะจ๊ะ
นกคุม คล้ายๆกับกระต่ายกระโดดออกว่างนึง
จะตายบ่
อืมก็ว่ามันกระต่ายแล้วกระโดดออกว่างนึงนะ
อ๋อ บ่แม่นอีหลี นี่มันมีหม่องมันอยู่นี่
อืม
กระต่ายมันมาสิเข้าไปได้มันมีหนาม
มันกระโดดหมดละเท่า
ใช่ล่ะไอ้ดอกฮอร์โมนไปทางไหนล่ะ
ก็เฮาจังยางลบไปทางพุ่นเท่าอยู่นั่นออกทางออกกันวงเวียนพุ่นน่ะเท่าย่างมาพี่ขึ้นมาพี่ มันเล่าเอาดอกกันคามิลาจักบาทสักก้อนเท่า
ใส่
อันนั้นเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยงามๆเนี่ยลาวเอาไป ลาวก็จังจะไปใส่แจกันมื้อนั้นแม่เท่า
งามเนาะ
อืมคักใช่เด้ สะพอคึมฟ้าคึมฝนแล้วยามเจ้าเก็บดอกไม้ยามใดก็ได้
อืมมาอีกแล้วแดดมาอีกเอ้ยฝนมาอีกแล้วจ้ะ
ฝนลิ้นอีกแล้วจ้า
ฝนลิ้นอีกแล้ว มันมาเก็บดอกไม้ย่ามไหนบ่เข้ากันเลยกับกันยานี่ ถ้าสอนหวกจังแม่นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สอนหวกนะแดดดีดี
โอ้ โอ้ละเท่าเจ้าก็ได้
ถ้าเก็บดอกไม้มันบ่เข้ากับกันยามันก็เลยตกฝนกัน
บ่เข้าบ่เข้ากับบุคลิกนะ
<laughs> เก็บดอกไม้นี่ต้องเป็นอัน enjoy ด้วยจ้ะเพิ่นมักดอกไม้
ค่ะ
ทางนี้ก็มักอยู่จ้ะแต่ว่าปลูกยามใดตายยามนั้นจ้ะมันจะมันเป็นอีหยัง
ผู้งามกับผู้งามมันปลูกดอกไม้ตายเนาะ
ไปซื้อดอกไม้มาปลูก เห็นหมูปลูกงามพ่อแม่พี่น้อง ไปซื้อมาปลูกตายเบิด
อ้าวแล้วเฒ่าเอ้ยฝนตกค่ำหัวแล้วเฒ่า
ไป
พากันย่างออกมาเบิ่งนึงอ่ะจานบ่มีไผสังเกตว่าว่าบ่มีผู้ใดถือตะกร้ามาจักคน <laughs> ก็สร้างนะจ้านะ มาแบบมวนๆคำๆ
เอาบ่ได้เอาอันลมมาจากรถน้ำหันเนาะ
ไปไปเถ่าไป
ไป มาชมทุ่ง
มาชุ่มชุ่งจ้ะ
โอ้ย นี่ไงนี่ ห้ามแห้งพ่อแม่นผักขมตีน่ะ
ไปย่างไปเบิ่งดูเถ่า
ฮะ
อย่าแลนแม่แล้ว
เอาตีว่าได้เลย
อีต้นคนขาเหียนนี่แม่หมู่ก็แลนเอาขายาวๆแม่ มึงเหมือนเพื่อนสาวเพื่อนขาเหียน
บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง อันฝนตกก็เลยแล่นน่ะนะจ๊ะ
ใช่เด้
เอาแม่นอีหลีตัวน่ะ
แม่นที่เถ่า
จ้ะ พูดน่ะอยู่ทั้งโพนนั่นก็แม่น
อือ เออแม่นอยู่
ผักขมหมดเลย
ผักกาดมันนั่นใบเขียวๆใหญ่ๆน่ะเฒ่า ย่างไปซ่องเบิ่งหนุนคือต้นใบเขียวๆใหญ่ๆมันใบอีหยังคะ
ไอ้เบิ่งกันน่ะ ผัก
อันที่เขาเจ้าอันสร้างตึกแล้วจ้าเด้อ
พระเจ้าสิเฮ็ดอัน มันเป็นหางเนาะ
ที่เป็นห้างเป็นอันห้องอันเป็นอันที่เก็บอันเก็บของแม่จ้า
นั่นตรงนี้น่ะผักขมพ่อแม่พี่น้อง ทั้งสิเก็บผัก
เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วถ้าอุ้ยคืออวบแท้
เออ
อวบอวบอันอัน กำลังจะแสบกำลังแสบแบบนี้
ขอขอจักหน่อยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมึงนี่ ความที่ว่าสะอ่อนนะจ๊ะ
เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า มากับข้าไม่ต้องห่วง <laughs>
เอาสุยัง
เอาทุกอย่างจ้ะ มันก็อวบกับอันอีดีเดี๋ยวนี้กำลังปรุงขึ้น้มาเนาะ
โอ ย เนี่ยนี่
แต่สะอ่อน
สะอ่อนมันอวบแห้ง
อืมพุ่นน่ะ
เนี่ยนี่
มึงแต่ละก่อนเนี่ยนี่เท่าพวกนั้น
มันเป็นผักแพ้วสิเพื่อน
เดี๋ยวมึงดูอุ้ยคือคือแท้
ผักแพ้ว เห็นปะ
โอ้ยบ่บ่บ่ เจ้าก็ได้ ทำให้ฉันตื่นเต้นใบมันคือกันพ่อแม่เห็นพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ล่ะจ้าฝนตกใส่หน้ากล้อง
นี่นี่ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า ว่า เก็บได้เครื่องนึงแล้วนะจ้าดอกข้าวไม้ก็ได้ มา เห็นผักขมเอาผักขมอีกจ้ะ
เอาอีกจ้ะอีหยังก็เอามือนี่
เอาหมด
ห้องหน้านี่ มาจ้ะ บวบอันอัน อู้พี่นาเฒ่าเห็นบ่นี่
อุ้ย
พี่พี่พี่
นี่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 อันนึงขออันนี้ก่อนเด้อ
อืม ขึ้นนะจ้ะ
จะลวกแซ่บขนาด
บ่เป็นละจ้ะหวานเลยล่ะค่ะ พี่พี่มา
อุ้ยอันนี้มันขนาดได้เฮ้ยนี่
นั่นมันขนาดกวางตุ้งเฒ่าคิดว่า
กวางตุ้งสิ
อืม จ้ะ
คุณทำไมมาอยู่สูงจัง
เบิ่งแน่ เก็บซอยหมูกันฝนตกค่ำหัวหมูแล้ว <laughs> บางหนึ่งยืนจกถุงเบาอยู่จ้ะ อุ้ยเบิ่งแน่มันอวบมันอันนี้แม่กำลังขึ้นใหม่นี่แม่
อืม
นี่ละกำลังลวกแสบนี่ละ
นี่เรากำลังลวกแซ่บ
พุ่นน่ะโอ้ยฟังเสียงนะจ้ะฟังเสียงเด็ด พุ่นน่ะมาเด็ดเอาฟังทั้งพี่เท้า
โอ้
อ๋อมึงอันก่อนนี่
เจ้าทำไมงามจัง
พุ่นน่ะ
อุ้ย
เอาเก็บเอาเท้า
ไป เก็บไปฝากไอ้
ยางอ้อมพ่นอยู่นี่จ้ะบ่กลับดอกบ้านมื้อนี้ฝนตกใส่หัวก็อยู่นี่ละ พุ่นน่ะ
อันเก็บไปนี่บ่ได้
นั่นแม่ต้นหนาเจ้าอู้นั่นแม่
ใส่ละอุ้ย เก็บไปบ่ได้กินผู้เดียวได้พ่อแม่พี่น้อง เก็บไปฝากหมู่ฝากพวก
เก็บไปฝากกันจ้ะ กินน้ำกันแสบมวน
อัน
กินผู้เดียวสองคนบ่เป็นขี้ที่บ่เป็น
อัน เพราะว่าบางคนเขาเจ้าบ่ฮู้จักกันนะจ๊ะสิไปเก็บอันอีหยังกินน้องสินะ
แม่น อืม
ฝากไปให้เขาเจ้าก็ขอบคุณมากโอ้ยมีความสุขหลายจ้ะ
คักจะได้แล้วนี่จ้ะ
ตั้งแต่มาอยู่กับเอ็นจอยนี่แหละจ้ะ เก็บอีหยังได้ก็คิดฮอดแต่อันหมู่แต่พวก
<laughs>
มาดามเฮ็ดด้วยกัน เก็บเฮ็ดได้กันแล้วเนาะ
แจกซัวซ้อยซะซ่าอยู่
โอ้ นี่
ไปเถ่าไปไปขึ้นไปอย่าไปย่างไปต่อเถ่า ขึ้นไปลาเอาดอกอันข้ามโมไม้เข้าไปนี้นี่ อ่ะไปไปเพิ่น <laughs> มาแล้วเพิ่นว่ามันสิไปเอาหม่องนั้นเอาอุตส่าห์เว้าเบรกไว้ได้พ่อแม่พี่น้องบ่ได้แต่มันก็ไปซ่าให้เพิ่นเห็นเด้อ
อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยพ่อแม่นั่นเว้าเป็นเนี่ยคือผักแพรวบ้านเฮานี่ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ เนี่ยนี่
คืออีหลีเนาะ
เนี่ย ว่ามันผักแพรวแม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่
มึงแนม คือกันเอาละฮะ
กำลังสิเก็บไปใส่อันซุปหน่อไม้กับอันซุปบักอันเอียงก่อนซุปบักมี่
พุ่นน่ะ
บ่แม่นพ่อแม่พี่น้อง
คืออีหลีเลยพุ่นน่ะมึงแนม
อันผักแพรวบ้านเฮามันสิแบบว่าเด็ดขึ้นมานี่กินมันตีดังเลยจ้ะ
กินหึมเลยติ มามาอย่าแนมไปทางพุ่น
โอ้ย เจ้างาม
ไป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  มาเขาว่าแล้วว่าเจ้าสิไปเอากอนั่น แต่เพิ่นละเพิ่นสะอ่อนเพิ่น
พ่อแม่พี่น้อง อันสะออน
ขั้นเขียว
เทิงอันเทิงเฮียตกน้ำ
<laughs> ตะกาบ่มีพากันหาเบา
แต่กล้าว่ามีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> สภาพไปน้ำกันได้พวกจอยสองคนนะ ไปใส่มาใส่ก็คือกันจ้ะหอบเอาอีมาลุ่มกุ้มบำ
บ่ได้มาลักของเด้อจ้ามาเก็บผักจ้า
เดี๋ยวเสกกับข้าวมาส่งเด้ออ้ายเด้อ น้องเก็บผักกัน อู้ยแม่นหมดแล้วนะ ทางคุณละแม่นหมดเลยจ้ะปลาผักขมจ้ะ แม่นหมดจ้ะทั้งดอกไม้ทั้งผักขม
แม่นพ่อแม่พี่น้อง
ร่วมกันอุ้ยเขียวสับหลาบอยู่
เขียวงามแห้ง
อืม
อันที่ ที่กว้างดิโอ้ย
อัน ก็บอกว่าเจ้าอย่าเอาปุ๋ยมาใส่หลายมันเก็บกินน้ำบ่ทันมันเขียวเจ้าก็บ่เสีย
<laughs>
เอาเก็บเหียไปน้ำทางจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไป
ไปย่างไปก่อน
สิพาเจ้า เพิ่นหอบผักเหียตะกร้าบ่เอามาจ้ะ พากันหอบมาคือพี่บ้านี่ก็ยังวะ เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอันฝนตกใส่หน้ากล้อง เบิ่งอันหญ้าเอ็นยืดก่อนนี่จ้ะ เขียวงามใบใหญ่ๆซะล่ะ
โอ้
จะหนาสิเอาตะกร้ามาหาเก็บอันยาเฮ็ดอันคลิปยาเอ็นยืดไว้ถ้าไป ใส่เอ็นเฮ็ดน้ำยานาง
ส่วน
บ่ได้เอาแหมันเอาสวิงมาสอนกุ้งเนาะจ้ะเนาะจะได้ปลาซิวไปมกมื้อแรงมาจ้ะ ของใหญ่อยู่เด้จ้ะ
ฝนตก บังหันหันมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ขอโทษขออภัยจ้าเบิ่งแน่นี่
เละเบิดเลยจ้ะ
<laughs> พ่อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเบิ่งไอ้จิตถ้าเบิ่งไอ้จิตเล่าสิขาหัวจ้อย <laughs> ถ้าเบิ่งเล่าสิปล่อยจอยไปหยัง
โอ้ ย
คือจังผักชีเนาะแนมไปจังซั่นเนาะ
อ่าผักชีลาวบ้านเฮาอะนะ
อืม ตะออมเสะปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอัน ฝนมันหยุดอ่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องอันขอเก็บอัน ดอกข้ามไม้จักหน่อยกันเด้อ
เอาจ้ะเอาเอาเอา
เอาทางนี้กัน
เอาหยังก็เอาจ้ะ เจ้าคือบ่มาเก็บเอาเป็นกลุ่มเป็นกอมพี่เจ้าไปเล่มเอาหยังกับพ่องพุ่น <laughs>
เอากันเด้อเดี๋ยวเด้อ ขอจักหน่อยกันอุ้ย เอาไปใส่แกง
มันงามไปหมดจักสิเก็บเอาหมองใดแม่จ้ะที่จริงแล้วนั่นน่ะแนมไปหมองใดก็งามเอาหมดโลดไปหมด แต่สะอ่อนพุ่นน่ะ มื้อหน้าเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาเท่ามานั่งเก็บเอาเกี่ยวคักๆ
ห้าว ห้าวเอาห้าวเอานะพ่อแม่พี่น้องนะ
หาวเอาหาวเอาว่าติบัดจิว่า
อืม โอ้ย
เสียงมันหักง่ายแต่ละเท่าฟังเสียงมัน
เออ เดี๋ยวเด้อ
อันเพื่อนสาวเลือกบ่ถือเจ้าว่าจักสิเอาอันอันใดว่าซั่น
มามานั่ง มานั่งสวยๆอยู่ในดงคาเมล่าก่อนจ้ะ เห็นบ่เห็นบ่แม่พี่น้องเห็นกันย่าบ่จ้ะ
เห็นจ้าเห็น
คงสิเห็นแต่ดอกไม้กันย่าเฉาไปเลย
<laughs> งามคัก สะอ่อนหลายจ้ะ วิวสวยวิวทิวทัศน์งามคักหลาย มีตั้งแต่ดงดอกไม้เอาโลด
มาเด้อมาเก็บดอกไม้น้ำกันจ้ะ
พุ่นนะจ๊ะสวย
งามแฮง
พุ่นนะจ๊ะ งามแท้เด้อเดี๋ยวนี้ ความงามนี่ก็เป็นเฮ็ดให้เป็นยาก็ได้แล้วว่าจังซั่นอืม
งามบ่พอยังจิตใจดีอีก
นานเห็นบ่ <laughs> งามไม่ใช่สวยอย่างเดียวยังมียังมีประสิทธิภาพที่ดีด้วยเพิ่นว่าคักแท้เด้อเดี๋ยวนี้จ้ะ
<laughs> งามงามงาม
คักเนาะเฒ่าเนาะจักเจ้าเก็บบ่ถือติเจ้านั่งอันอึ้งอยู่นั่นบ่เฒ่า มานั่งอึ้งอยู่นั่นนั่นสวยๆกับดอกไม้จ้ะเพื่อนสาวมื้อนี้จ้ะงามคักหลาย
มันงาม
เพื่อนสาวบ่ฮู้ว่าจะสิเก็บเอาบันไดแม่จ้ะ <laughs> แต่ละตนคนซ้ำ
มันงาม
แต่ละตุนเพื่อนสาวคัก
เออ บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
คักบ่ปีนี้เจ้าจือบ่ แต่
ปีนี้มาได้เก็บเบิดซุอย่างเลย
มาอยู่อั่นบ้านเนี่ยมาอยู่ได้ปีหนึ่งนี่มีแต่แนวอั่นมีแต่รู้หลายอย่างว่าซั่นเถาะ
เออ แหม ฮู้เบิดอันใดกินได้บ่ได้ฮู้เบิดพ่อแม่พี่น้อง
พูด คักแท้เด้อเดี๋ยวนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เอาผักหญ้านี่ก็บ่ต้องยากค่ะกินได้เบิด
บ่อึดบ่อยาก
เขาเจ้าเอิ้นหญ้าก็กินได้จ้ะ <laughs>
<laughs>
อันใดที่เอิ้นหญ้ากินได้เบิดจ้ะ
บ่แม่นหญ้าสำหรับคนไทยจ้ะคนไทยกินได้หมด
น้ำปลาเขาเจ้าว่าไอ้คน DENMARK ว่า กินได้เหรอว่าซั่นว่าอันจะกินได้บ่ได้แล้วข่อย ต้มไปสามหม้อแล้วว่าซั่นนะ
<laughs> คนพา ที่จริงแล้วพาฮอดคน DENMARK กินจ้าเว้าแล้วก็เลยเนาะ
โอ้ย คน DENMARK กันเขาเจ้าบ่ฮู้จักกินน่ะจ้ะแบบว่าเขาเจ้าซื้ออย่างเดียวจ้ะ
แม่นอยู่ ซื้อซื้อมักซื้อมักซื้อติ
โอ้ โอ้
เก็บเอาเท่าลาวเอา
โอ้
เจ้าน่ะคอยฮู้อยู่ว่าเจ้าเก็บบ่ถือจักเจ้าสิลาวเอาหม้องใด เจ้าย่างลบไปลบมาเจ้าสะอ่อนอยู่หั่นแหละ จักสิเอาหม้องใดวะติ
เอองามแฮะ
งามอีหลีเด้ ความสวยงามของธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ปานนั้นก็ยังกินได้ปานนั้นก็ยังมีอั่นประโยชน์ ผู้เขาเจ้าศึกษาเขาเจ้าก็ศึกษา ผู้รู้นำหลังก็เก็บกันแต่โคบๆอยู่บัดเทื่อนี้บ่อึดบ่อยากแต่แนวสิเก็บเนาะ
เก็บบ่ถึงแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
มาเฒ่า เอาเต้นอยู่เนี่ยจ้ะเอาเต้นเข้าไปจ้ะ
ได้ได้หลายแล้ว
<laughs>
เพิ่งเห็นความงามของไอ้ดอกมันน่ะนะได้งาม
อืมจ้ะ
ได้ไอ้นี่ โอ้
ไปเฒ่าไปไปเฮาเมียไปเฒ่า
ไป
ฝากคลิปเฒ่าเจ้า
อันพ่อแม่พี่น้อง คลิปสวยๆงามๆก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ อัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะฝากกดกระดิ่งติ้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 งพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> คือคือ
มันจังบ่พลาดคลิปไอ้ล่าสุดคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ